มนาปทายี ลภเตมนาปัง อัคคสะทาตา ลภเตปุณคัง วรสะทาตา วละลาภีจะโหติ เศรษฐันทโยเศรษฐมุเปติฐานัง ผู้ให้ของชอบใจ ย่อมได้ของชอบใจ ผู้ให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศ ผู้ให้ของดีย่อมได้ของดี ผู้ให้สิ่งที่ประเสริฐ ย่อมเข้าถึงฐานะอันประเสริฐ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างอาสนะสำหรับมอบถวายไว้ใช้ในห้องปฏิบัติธรรม เพื่อให้เกิดสัปปายะในการเจริญจิตภาวนา แก่พระภิกษุและอุบาสกอุบาสิกาที่เข้าร่วมการปฏิบัติธรรม จำนวน 100 ชุด ราคาชุดละ 580 บาท ติดต่อร่วมบุญได้ที่ 081-004-8307 081-004-8307 ทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก